สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคดีมาบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปสั้นนะฮะหรือว่าคลิป short นะฮะของเรานะครับ เวลาเราลงคลิป short ลงไปหรือคลิป short นะลงไปนะฮะอยากรู้ว่าเอ๊ะเราทำถูกไหมหรืออะไรเงี้ยครับ ตรงนี้นะครับก็อธิบายยากนะฮะแต่ผมจะมาให้ดูนะฮะถ้าเกิดเราทำถูกแล้วนะฮะคลิปสั้นเราจะไปอยู่ใน YouTube สั้นยังไงนะฮะพร้อมหรือยังนะฮะถ้าพร้อมนะฮะอย่าลืมนะฮะใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนช่อง Jesse and James ยู เค นะฮะกดเลยครับข้างล่างฮะเห็นปุ่มแดงๆนะไหมฮะเห็นไหมเห็นไหม ลองกดดูครับกดแล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ปุ่มจอยก็เข้าไปดูได้นะครับฟรีนะครับไม่ต้องไปไปกลัวว่ากดแล้วจะโดนอะไรนะฮะเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ พร้อมไหมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับเพื่อนๆนะผมมีตัวอย่างนะเพื่อน scroll ลงมาข้างล่างนะหรือสไลด์ลงมาข้างล่างจะเห็นคำว่า short เห็นไหมฮะ S H O R T สั้นๆนะแล้วเวลาเรากดไปดูของเพื่อนนะฮะสังเกตดูดิฮะมันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะที่อยู่ในคลิปสั้นของ YouTube เขานะฮะแล้วเราก็มามาพิมพ์คอมเมนต์อย่างนี้นะฮะอ้าวผมพิมพ์ให้ดูนะฮะสวยงาม มากครับโอเคนะฮะแล้วเราก็ให้เล่นไปตัวนี้เห็นไหมฮะการที่คลิปสั้นนะจะเป็นอย่างนี้ฮะจะมีให้เรากดเอ่อ กดไลค์กดคอมเมนต์อะไรเงี้ยฮะแบบง่ายๆเร็วๆทีเดียวนะฮะอันนี้ของรุ่นน้องแจ็ค บี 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 เค นะฮะเกี่ยวกับพระนะฮะขออนุญาตยืมคลิปใช้นะฮะนี่นะครับผมพอเป็นคลิปอย่างนี้นะฮะอยู่ในคลิปสั้นของ YouTube แล้วนะฮะ คนดูก็จะเข้าไปดูได้ง่ายมากเลยฮะแล้วก็สามารถได้ยอดวิวเยอะขึ้นมากเลยครับทุกคนครับนี่แหละครับคือการทำถูกวิธีนะฮะผมคิดว่าทุกคนคงทำแบบว่า เออแนวตั้งนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปเออแล้วเขียนคำว่า short หรือไม่ต้องเขียนก็ได้นะบางคนก็ไม่ต้องใส่ก็เขียนนะอ่ะลองมาดูอีกคนนึงครับของพี่อารีนนะฮะนี่นะครับก็มีคำว่า short อยู่นะเข้ามาดูเห็นไหมสังเกตไหมฮะเห็นไหมครับจะเป็นการดู วิดีโอ short อีกแบบหนึ่งเห็นไหมฮะ จะเป็นแนวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะฮะถ้าเวลาเราลงคลิปสั้นแล้วมันไม่เข้ามาอยู่ใน short ของเขานะฮะจะเป็นวิดีโอยังไงฮะเดี๋ยวผมขอคอมเมนต์ของพี่อารีนก่อนนะฮะน่ากินมากครับนะฮะแล้วก็ดูต่อนะฮะ อาหารคาบับนี่สุดยอดเลยนะฮะของประเทศเขานะฮะ เป็นไงครับทุกคนน่ากินไหมครับ ฝากดูกันนะครับโอ้โหเขาย่างกันอย่างนี้เลยฮะสดๆให้เห็นเลยนะครับนี่นะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่ารอดูคลิปเรานะหรือว่าเราเห็นคลิปเพื่อนๆที่ขึ้นมามันจะมีคำว่า short S H O R T อยู่ฝั่งขวามือนะฮะ ขวามือล่างเลยนะฮะนั่นแหละครับพอคลิปคุณเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะฮะนั่นแหละครับโอกาสที่คลิปของคุณจะปังปังปังนะฮะ แต่ถ้าคลิปของคุณยังไม่เป็นนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะเดี๋ยวมันก็มีโอกาสได้ขึ้นอีกฮะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะฮะอ่ะอย่างเช่นของใครดีเอ่ยเดี๋ยวลงมาข้างล่างดูเออของใครดีเอ่ยของใครดีเอ่ยลงมาดูอีกลงมาดูอีกลงมาดูอีก อ่าของใครอ่าเห็นไหมมีของ Apple ก็มีเห็นไหม short ใช่ไหมฮะ short เห็นไหมเต็มเลยฮะทำถูกต้องเห็นไหมฮะ ทำถูกต้องครับผมไปดูของใครดีเอ่ยเดี๋ยวผมหาคนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในยังไม่ยังไม่อยู่ในคลิปสั้นเขานะฮะเขาจะเป็นยังไง อืมทำไมหายากจังเลยนะฮะแสดงว่าทุกคนทำเป็นแล้วนะทำเก่งมากเลยนะฮะอ่ายังมีนะฮะยังมีอยู่ยังเป็นนะฮะขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่ทำเป็นแล้วนะฮะที่เข้ามาอยู่ในคลิปสั้นของพี่ยูคนะ อ่ะอย่างเงี้ยนะครับของพี่แก้วนะขออนุญาตยืมใช้คลิปนะครับพี่แก้วนะฮะเห็นไหมกดเข้าไปครับคุณก็จะเห็นนะฮะความแตกต่างนะฮะกับคลิปเมื่อกี้นะฮะที่ผมเอ่อเข้าไปเอ่อคอมเมนต์นะฮะเห็นไหม คลิปพอคลิปไม่อยู่ในคลิปสั้นนะความแตกต่างเห็นไหมฮะการ layout ของเขาเนี่ยมันจะเหมือนที่เราดูใน YouTube ธรรมดาอะไรเงี้ยเหมือนช่องที่แบบว่าสามารถสร้างรายได้ได้อะไรเงี้ยครับ คลิปอย่างนี้นะฮะมันก็มีประโยชน์ดีอย่างหนึ่งนะฮะถึงยอดวิวเราจะไม่พุ่งเยอะนะฮะ แต่เวลาใครมาดูคลิปนี้ให้เรานะฮะถ้าเราผ่านกฎ ของพี่ยูแล้วนะฮะเราสามารถสร้างรายได้ได้นะฮะจากคลิปตรงนี้นะฮะเพราะว่าโฆษณาจะเข้าตรงนี้นะฮะ ถ้าคลิปเราไปอยู่ในคลิป short หรือคลิปสั้นเมื่อกี้นะฮะที่เราเห็นตอนแรกๆนะฮะ ตรงนั้นเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะฮะ แต่เราอาจจะได้ยอดวิวดีครับเพราะว่าคนเข้าไปดูง่ายแล้วก็กด scroll ขึ้นมาง่ายๆเลยครับทุกคนครับพี่แก้วไม่ต้องห่วงนะครับคลิปนี้นะฮะถึงอาจจะยังไม่อยู่ในคลิปสั้นของ YouTube นะฮะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง YouTube System เขาคงจับได้แล้วเดี๋ยวเขาคงเอาไปใส่อยู่ในคลิปสั้นให้นะครับขอให้ยอดวิวปังปังปังนะครับทุกคนนี่แหละครับทุกคนผมจะมาอธิบายความแตกต่างนะฮะกับเวลาถ้าเกิดคลิปเราไปอยู่ในคลิปสั้นของพี่ยูเขาแล้วนะฮะความแตกต่างจะเป็นยังไงครับทุกคนครับอ่าลองมาดูอีกนะมีใครอีกไหมครับผม ผมลองดูอีกนะครับลอง scroll ลงมา scroll ลงมา หลายคนเลยนะครับ เนี่ยแหละครับทุกคนครับเห็นไหมครับเทคนิคดีๆนะฮะอย่าถามว่าเทคนิคดีๆมันมีไหมครับ มันอธิบายไม่ได้นะครับมันไม่มีนะครับคือการที่คุณลงคลิปไปนะฮะแล้วทำตามขั้นตอนที่พี่ยูบอกไว้นะฮะ แล้วถ้าคลิปของคุณนะโดนเลือกไปอยู่ในคลิปสั้นของพี่ยูนะฮะหรือว่าคลิปชุนะฮะ คลิป short นะฮะของพี่ยูนะฮะก็จะไปเป็นอย่างที่เห็นนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะถ้าคลิปของคุณยังไม่ได้ไปอยู่ในนั้นนะฮะ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันนะฮะพี่ยูเขาไม่เห็นคลิปนะฮะเขาก็ดึงคลิปของเราขึ้นไปอยู่ในนั้นเลยนะครับ สังเกตได้นะฮะในกราฟของเรานะฮะบางคนลงคลิปไปปุ๊บเอ๊ะทำไมยอดวิวเราไม่พุ่งเลยแม้แค่สิบ ยี่สิบคนนะแต่พอมาดูอีก สองสาม วันมันขึ้นไปเลยนะฮะ YouTube Short นะฮะเขาทำยังไงให้คลิปเราขึ้นนะฮะที่ผมไปฟังมานะฮะเขาบอกว่าพี่ยูจะเอาคลิปของเรานะฮะไปทดลองนะฮะอย่างเช่นคลิปของบางคนนะของผมก็ได้นะฮะเขาหยิบขึ้นมาฮะไปทดลองดูนะฮะว่าคลิปเราจะพุ่งไหมถ้ามันพุ่งปุ๊บนะฮะสูงสุดนะฮะและ ต่อจากนั้นมานะคลิปเราไม่ขยับเลยนะฮะเขาก็จะดึงคลิปเราลงมาฮะมาไว้ที่เดิมนะฮะ คุณก็จะเห็นสามารถเห็นนะว่าทำไมคลิปเราอยู่ดีพุ่งไปเป็นสองบางคนนะ สองพัน สามพัน เป็นหมื่นนะฮะแล้วหลังจากนั้นคือมันเงียบกริบเลยนะฮะนั่นแหละครับคือพอพี่ยูเขาทดสอบแล้วทดสอบแล้วนะฮะว่าคลิปเราปังปังปังแต่พอหลังจากนั้น สองสาม วันมามันเริ่มไม่ปังแล้วฮะเขาก็เอาลงมาฮะยอดวิวก็เลยเงียบครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะการข้อดีนะฮะที่ทำ YouTube สั้นนะฮะก็คืออย่างที่ทุกคนรู้นะฮะเราจะได้ยอดวิวดีแล้วก็เราจะได้ Subscriber เพิ่มขึ้นนะฮะอย่าลืมทำคลิปสั้นบ่อยๆนะฮะแต่ถ้าคุณต้องการเวลานะฮะก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าคลิปสั้นไม่ค่อยให้เวลาคุณเยอะนะฮะ ลงทั้งสองอย่างนะฮะทั้งคลิปสั้นทั้งคลิปยาวแล้วก็เอ่อไลฟ์ด้วยนะฮะ ความผิดพลาดนะฮะสำหรับผมนะฮะสำหรับตัวผมเองนะผมคิดว่านะคำการที่เราทำคลิปสั้นนะฮะอาจจะมีเอ่อทำให้คลิปยาวของคุณนะฮะไม่สามารถเอ่อพูดยังไงดีฮะสำหรับผมอ่ะเป็นกรณีของผมดีกว่านะฮะคลิปสั้นของคุณอาจจะดีนะฮะยอดวิวดีนะฮะแต่เวลาคุณลงคลิปยาวเนี่ยฮะยอดวิวอาจจะตกนิดนึงนะฮะเพราะว่าคนไปติดคลิปสั้นของคุณแล้วนะฮะก็เหมือนคนที่เวลาขึ้นไลฟ์นะฮะเพื่อนจะมาเต็มใช่ไหมฮะเวลาขึ้นไลฟ์ใช่ไหมฮะแต่เวลาคุณลงคลิป เพื่อนก็ไม่ค่อยมาหรือว่าคนดูก็ไม่ค่อยมานะฮะเพราะว่าเขาจะติดอะไรบางอย่างที่เราทำประจำนะฮะอย่างเช่นคุณไลฟ์ทุกวันทุกวันคนก็จะติดไลฟ์คุณทุกวันทุกวันแต่พอคุณลงคลิปปุ๊บถ้าโชคดีก็จะมีเพื่อนมาหามี เอฟ ซี มาหานะฮะแต่ถ้าโชคร้ายเลยนะฮะ เอฟ ซี จะไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าเขาชินไปทางไลฟ์แล้วนะฮะก็เหมือนคลิปสั้นนะฮะถ้าคุณลงแต่คลิปสั้นคลิปสั้นคนก็จะมาดูแต่คลิปสั้นของคุณนะฮะแล้วพอคุณลงคลิปยาวเขาไม่อยากดูแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ยาวเกินที่หนึ่งนาทีนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับทำไปหมดแล้วฮะสามอย่างนะฮะแล้วช่องคุณก็จะปังฮะเดี๋ยวผมจะเป็นคนทดสอบไปนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับผมลงทั้งคลิปสั้นคลิปยาวแล้วก็ไลฟ์ทุกอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะฮะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากแชร์นะก็สามารถแชร์ได้เลยนะฮะกดแชร์ข้างล่างนะฮะแล้วก็อย่าลืมดูนะครับปุ่ม join นะฮะ membership นะฮะถ้าคุณอยากเออเออเขาเรียกอะไรภาษาไทยนะถ้าคุณอยากจะสปอนเซอร์ <laughs> หรืออยากจะให้กำลังใจช่องผมนะฮะก็สามารถกดได้นะฮะไม่ต้องกดอันที่สูงสุดก็ได้นะฮะกดธรรมดาก็ได้ครับผมถ้ามีอะไรนะฮะคำถามอะไรนะคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนะครับคอมเมนต์เยอะๆนะครับผมชอบอ่านคอมเมนต์นะฮะแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอยากจะคอมเมนต์คอมเมนต์ดีก็ได้นะคอมเมนต์ไม่ดีก็ได้นะคอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้นะฮะให้ผมปรับปรุงยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเราไม่ว่ากันนะผมรับได้หมดครับขอแค่อย่าด่าแม่พ่อแม่ก็พอนะครับ <laughs> โอเคครับฝากแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ